สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนโยกังทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมในเกมโยกัง Ninja Paoranof นอฟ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  วันนี้ก็เช่นเคยนะครับหายหน้าหายตาไปหลายวันมาอยู่กับ สงครามฝ่ายเซียนสี่ รอบ2 ทุ่มประจำวันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เป็นเดือนแห่งความรักแต่ว่าวอสงครามก็ร้อนระอุกันเช่นเดิม ก็ธรรมดานะครับวันนี้สำหรับนินจาของผม ก็ประดับประดบอะไรก็ครบแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเทสกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงวันนี้ อีกประมาณ1 นาทีวอก็จะเริ่ม นะครับ ก็ขอเก็บลูกแก้วก่อนแล้วกัน ธรรมะก็มาเยอะมาก แต่ทำลงไม่เยอะนะครับวันนี้ ก็รอก่อนนะมาแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เกมโยกังก็มีดราม่ากันเยอะนะครับก็ขอให้ทุกคน เล่นกันด้วยความสนุก ก็แล้วกันนะครับไม่ว่าดราม่า GM จะเยอะก็ตามแต่เราก็ ยังเล่นอยู่ดีนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมที่ สานฝัน ยามวัยเด็กของพวกเราเลยกัน ก็เหลืออีก26 วินะครับก็จะเริ่มทีมเซน4ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับฝั่งธรรมะ ก็ขึ้นดันไปเซียน5กันหลายคน ผมนินจาก็ยัง <laughs> เล่นอ่อนเหมือนเดิมนะครับเล่นไม่เก่งคนอื่นช่วงนี้ก็มีป้ายพลังนะครับก็กดไปเลย โอเค ครับ ก็ป้ายพลังทำให้สายเดตัสค่อนข้างจะได้เปรียบสายอื่นเยอะ โอเคลุยวิ่งไป เหมือน อาธรรมจะไม่ลงกันนะครับวันนี้ ขอตีปั้นใหญ่ก่อนปั้นแรกก่อนนะครับปั้นแรกจะได้ status เยอะ อ้าวดาบเราล่วงแล้ว โอเค จิ้มปั้นแรกแตกนะครับเหมือนไม่ค่อยมีนะครับตัวหลักเขาไม่ค่อยได้ลงจะกดยาดีไหมนะ กดช็อคไปก่อนแล้วกันนะครับไม่เป็นไร กดคัมภีร์ไป1ใบ ฝั่งธรรมะ จบปั้นนะครับวันนี้ ล่อมาได้เข้ามากันนะครับเขาจะได้ไม่บุกไปในบ่อนะครับบ่อหมอยินฮิว เขาจะมากันไหมทำไมมากันโดยจบปั้นนะครับ สงครามจะจบเร็วนะทำไมมากัน ไม่มากันจริงเหรอ โดนจบปั้นนะถ้าไม่มากันน่ะ ถ้าไม่มากันโดนจบปั้นนะ ทำไมมากันไม่มากันจริงๆเหรอไม่มากันจริงๆเหรอ ตีปั้นนะครับเราซอยอย่างเดียวยิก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 นะครับ damage ส่วนใหญ่ก็นินจาเป็นตัวที่ซอยปั้นเร็วนะครับเพราะไม่มีใบหยุดยิงแทงวัวแทงควายมากันละแต่มาคนเดียวไม่น่าไหวนะ ถ้ามาคนเดียวตายนะครับตายฝั่งนู้นไงโอเวอร์ไนท์มาละ โอเวอร์ไนท์ตายนะครับธนูอีกคนหนึ่งตาย แบบนี้จะไม่ได้เหรียญนะฝั่งนู้นนะครับถ้าไม่มากันนะ จะไม่ได้เหรียญนะถ้าไม่มากัน โอเคนะครับไม่มีคนมากันก็โดนจบปั้น แน่นอน ก็วอก็ จบไว <laughs> ไปหน่อยนะครับ เราไม่ติดอันดับเลยนะเพราะไม่ได้ตีคนซอยปั้นอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวก็น่าจะจบนะครับถ้าแบบนี้ ก็จะจบสั้นในพริบตา จบแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับอยู่ที่12นู่นนะไม่มีคะแนนคนเลย เพราะไม่ได้ตีเลยสักคนนะครับขอบคุณครับ